แค่มีแอป To Read ติดเครื่อง ก็อ่านได้ทุกเมื่อที่ต้องการ ทั้งหมวดสาระ นิยาย การ์ตูน วิธีอ่านก็ง่ายๆ ทำตามนี้เลย ก่อนอื่นต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันก่อน ใครที่ใช้ Android ก็ไปที่ Play Store ส่วนใครที่ใช้ Apple ก็ไปที่ App Store แล้ว search คำว่า To Read เมื่อเจอไอคอนรูปมือสีม่วงแบบนี้ ก็ใช่เลย คลิกดาวน์โหลดเลย เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้ว ก็กดเข้าแอป To Read เพื่อสร้าง User ก่อนเป็นอันดับแรกเลยค่ะ โดยไปที่เมนูผู้ใช้งานที่อยู่มุมขวาล่างนะคะ วิธีสร้าง User ก็ง่ายมากๆ มีให้เลือก สอง วิธีคือ อย่างแรก Sign in โดยผูกกับบัญชี Facebook หรือ ไลน์ หรือ Google ของคุณ วิธีนี้ง่ายที่สุด สะดวกที่สุด แนะนำเลยค่ะ ถ้า Sign in ด้วยวิธีนี้ก็จะสามารถเข้าสู่แอปพลิเคชันได้เลย ส่วนอีกวิธีคือ สมัครสมาชิกใหม่กับแอป To Read โดยตรง เพียงคลิกตรงที่สมัครสมาชิกด้านล่าง แล้วกรอกรายละเอียดในแต่ละช่องได้เลยค่ะ ซึ่งวิธีนี้หลังจากได้ User มาแล้วก็ทำการล็อกอินเข้าแอปพลิเคชันด้วย User Password ที่สมัครได้เลยค่ะ จากนั้นก็เลือกหาเรื่องที่ชอบได้เลย จะหมวดลงทุน ธุรกิจ พัฒนาตัวเอง ไลฟ์สไตล์ นิยาย หรือการ์ตูนก็น่าสนใจทุกเรื่อง ถูกใจเรื่องไหนก็คลิกเข้าไปลองอ่านก่อน เพราะทุกเรื่องบน To Read มีบทให้ลองอ่านก่อนฟรีค่ะ ถ้าถูกใจแล้วค่อยเติมเหรียญเพื่อเอาเหรียญมาใช้ในการเปิดอ่านบทอื่นๆต่อ สำหรับวิธีเติมเหรียญนั้นก็ง่ายเช่นกัน จะคลิกจากในบทที่กำลังอ่านอยู่ก็ได้ค่ะ บทไหนต้องเติมเหรียญเพื่ออ่านก็จะขึ้น pop-up ให้กดเติมเหรียญ หรืออีกวิธีคือเข้าไปที่เมนูผู้ใช้งานตรงมุมขวาล่าง จากนั้นคลิกตรงปุ่มซื้อเหรียญ จะเข้าไปในหน้าแพ็กเกจเหรียญได้เช่นกันค่ะ จากนั้นก็เลือกแพ็กเกจเหรียญที่คุณต้องการ คลิกชำระเงิน โดยถ้าใครเคยซื้อของออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชันอื่นอยู่แล้ว ระบบจ่ายเงินก็จะผูกไปเรียบร้อย ก็จะกดซื้อได้ง่ายในคลิกเดียวเลยค่ะ แต่ถ้าใครไม่เคยผูกกับระบบจ่ายเงินไว้ ก็ต้องเลือกวิธีจ่ายเงินก่อน ส่วนวิธีจ่ายเงินก็จะมีทั้งชำระผ่านระบบเครือข่ายโทรศัพท์ ชำระผ่านบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิต ชำระผ่าน AirPay ชำระผ่าน True Money Wallet หรือชำระผ่าน PayPal เมื่อทำการชำระเงินเสร็จเรียบร้อย ก็ไปใช้เปิดอ่านได้เลย แค่นี้ก็มีความสุขกับการอ่านบน To Read ได้แล้วค่ะ